กับเรียนท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านผู้ช่วยท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่และก็ท่านผู้บริหารโรงเรียนที่เคารพทุกท่าน สำหรับเรื่องการเตรียมความพร้อมในด้านการบริหารงานบุคคลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานณวันนี้เราก็มีความชัดเจนในเรื่องการ บริหารจัดการเริ่มตั้งแต่ เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนทั้ง 15,000 บาทและ 9,000 บาท นักการภารโรงครูขาดแคลนวิกฤตซึ่งวันนี้ ท่านเลขาธิการก็ได้มีนโยบายชัดเจนลงไปให้กับทั้งสำนักงานเขตพื้นที่และสถานศึกษาว่าท่านมีกรอบอัตรากำลังเท่าไหร่ มีวิธีบริหารจัดการอย่างไรมีวิธีการในการจัดสรรจัดหาได้อย่างไรซึ่งทุกอย่างเราได้ดำเนินการและก็ได้ชี้แจงให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนได้ทราบเป็นเบื้องต้นแล้วเพราะฉะนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้บริหารโรงเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่คงจะได้เอาแนวทางไปบริหารจัดการเพื่อให้ได้บุคลากรมาสนับสนุนในการจัดการศึกษาได้อย่างครบถ้วนนะครับในเรื่องการบริหารงานบุคคลของเจ้าหน้าที่ธุรการและก็ครูอัตราจ้างนะครับในประเด็นที่2ในกรณีครูซึ่งขณะนี้ก็เป็นที่ทราบว่าทุกสำนักงานเขตพื้นที่ได้มีคำสั่งย้ายครูนะครับ ไปตามคำสั่งไปตามคำขอที่แต่ละคนได้ ขอเขียนคำขอมาเพราะฉะนั้นก็มีความขาดแคลนในเรื่องการบริหารงานบุคคลเกี่ยวกับข้าราชการครูซึ่งวันนี้นะครับทุกคนทุกท่านก็คงจะต้องบริหารจัดการอย่างที่ท่านเลขาธิการได้บอกว่ากรณีที่ครูย้ายไปและยังไม่รับการย้ายกลับมานะครับก็จะทำให้อัตรากำลังของเรานั้นว่างลงเราจะเตรียมการอย่างไรในการที่จะรองรับในการเปิดเทอมมีการ จัดเตรียมการสอนมีการมอบหมายงานในหน้าที่อย่างไรนะครับเพื่อรองรับในการเปิดเทอมใหม่ซึ่งไม่กี่วันข้างหน้าจะมาถึงเพราะนั้นทุกท่านคงจะได้เตรียมสิ่งเหล่านี้เอาไว้นะครับเพื่อการบริหารจัดการนะครับในเรื่องการบริหารจัดการเรื่องการบริหารครูซึ่งวันนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานเองนะครับก็ได้มีแนวทางในการที่จะ สอบบรรจุข้าราชการครูนะครับในกรณีครูผู้ช่วยนะครับเพื่อจะไปทดแทนอัตรากำลังที่เราได้ย้ายไป ภายในเดือนเมษายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนพฤษภาคมมิถุนายนนี้นะครับท่านเลขาธิการกพฐ.ก็มีแนวทางในการที่จะ สอบบรรจุครูใหม่นะครับเพื่อไปทดแทนอัตรากำลังครูที่ขาดแคลนไปนะครับอันนี้ก็กราบเรียนด้วยความเคารพนะครับต่อไปผู้บริการสถานศึกษานะครับซึ่งวันนี้ทั้ง124ท่านนะครับก็ได้รับคำสั่งที่จะไปแต่งตั้งในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่นะครับในต่างพื้นที่เพราะฉะนั้นก่อนที่ท่านจะเดินทางไป รับตำแหน่งใหม่เพราะฉะนั้นก็ต้องขอความอนุเคราะห์ให้ขอความร่วมมือจากท่านได้บริหารจัดการในโรงเรียนเก่าของท่านให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีผู้บริหารโรงเรียนขึ้นมาใหม่เพราะว่ายังขาดแคลน เพราะว่าเราจะต้องดำเนินการในการจัดการคัดเลือกในโอกาสต่อไปหลังจากที่จะสอบครูผู้ช่วยก็จะสอบท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาและรองผู้อำนวยการสถานศึกษาเพราะฉะนั้นกรณีที่โรงเรียนของท่านนะครับเป็นโรงเรียนขนาดเล็กไม่มีตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานไม่มีตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนเพราะฉะนั้นท่านในการที่จะเดินทางไปรับตำแหน่งใหม่ก็ขอความท่านได้วางแผนนะครับในการจัดการเรียนการสอนวางแผนในการบริหารจัดการเอาไว้นะครับเพื่อทำให้คนที่เป็นผู้รักษาการหรือว่าคนที่จะมาดำเนินการแทนท่านนั้นได้มีความเข้าใจได้มีความชัดเจนในการที่จะบริหารจัดการในเรื่องการจัดการสอนและการวางแผนอัตรากำลังในสถานศึกษาของท่านนะครับ ส่วนกรณีของรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่นะครับที่ ท่านเดินทางไปรับตำแหน่งใหม่วันนี้นะครับได้คำสั่งออกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับท่านเลขาธิการได้คำสั่งลงไปเรียบร้อยเพราะฉะนั้นในการที่ท่านจะได้เดินทางไปรับตำแหน่งใหม่นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับท่านจะได้เตรียมการนะครับตำแหน่งงานของท่านที่อยู่ในโรงเรียนอย่างที่นำเรียนในเบื้องต้นเมื่อสักครู่นะครับว่าท่านต้องวางแผนอัตรากำลังในโรงเรียนของท่านแล้วก็มอบหมายงานนะครับที่จะก่อความยุ่งยากหรือที่มันเป็นปัญหาที่ยังค้างคาอยู่ให้ท่านเคลียร์งานหน้าที่ของท่านให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมในการที่จะเดินทางไปรับตำแหน่งใหม่นะครับเพื่อให้การทำงานทั้งหน้าที่เก่าและหน้าที่ใหม่เดินทางไปได้อย่างมีความสุขนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับ แล้วก็สุดท้ายวันนี้นะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ทั้ง245เขตนะครับมีผู้ปฏิบัติหน้าที่ครบทุกเขตพื้นที่นะครับหรือบางเขตพื้นที่ที่ยัง มีปัญหาในเรื่องการบริหารก็มีท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ไปปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่เพราะฉะนั้นวันนี้เราคิดว่าในการบริหารจัดการในเขตพื้นที่ที่ท่าน ได้รับโจทย์จากท่านเลขาธิการนะครับได้รับโจทย์นะครับจากทางรอง เลขาธิการกพฐ.หรือว่าท่านผู้ช่วยที่รับผิดชอบในกลุ่มงานในสำนักที่รับผิดชอบได้มอบหมายภารกิจของท่านไปนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงจะได้นำเอาโจทย์เอาปัญหานะครับที่เรามีแล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนในการจัดการศึกษาในปีการศึกษาหน้านะครับเอาไปบริหารจัดการภายในเขตของท่านเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์และสำคัญยิ่งก็คือเพื่อประสิทธิภาพในการบริหารจัดการในสำนักงานเขตพื้นที่ของท่านนะครับก็ในเบื้องต้นนะครับในเรื่องการบริหารงานบุคคลก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วนในเรื่องการเตรียมความพร้อมด้านสื่อการเรียนการสอนนะครับวันนี้ ก็อยากจะฝากว่า ก่อนที่เราจะเปิดภาคเรียนมีเวลาอีกประมาณสัก10 กว่าวันที่จะถึงนี้นะครับก็ฝากท่านว่าให้ไปตรวจสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรียกว่า ฮาร์ดแวร์นะครับในสิ่งที่เป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับที่เป็นซอฟต์แวร์และสำคัญยิ่งคือ Peopleware ก็คือคนนะครับให้ไปเตรียมความพร้อมทั้ง3เรื่อง3อย่างเพื่อจะรองรับในการจัดการศึกษาที่จะมาถึงในข้างหน้าและวันนี้นะครับในการเช่าสัญญาณอินเทอร์เน็ต ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานก็ได้จัดสรรงบประมาณลงไปเพื่อให้ท่านเช่าสัญญาณต่อในภาคเรียนที่2ที่จะภาคเรียนใหม่ที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านได้นำเอางบประมาณเหล่านี้นะครับเอาไปบริหารจัดการให้ พร้อมที่จะเปิดการเรียนการสอนในปีการศึกษาต่อไปนะครับก็นำเรียนชี้แจงกับท่านผู้บริหารสถานศึกษาเอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ